เอานิดนึงนะ แต่โอ้โหเนี่ยผม นั่งตะคริวกินนะเก่งนะครับ เพราะว่าปัญหาวันนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่ เสียง หรือว่าท่วงทำนอง อยู่ที่ไมค์ตัวเนี้ยคู่เนี่ยสำคัญมากเลย เราเห็นเหลี่ยมๆนะครับเสียงคนละเสียงนะ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรเดี๋ยวปรับให้เท่ากันผมจะดูให้แต่ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร เสียงต่างกันไหมครับ คราวนี้ไมค์ตัวนี้ไม่ใช่ละ ไมค์คู่เนี่ยนะครับราคาไม่ต้องพูดถึง นั้นเวลาที่เราอาซานเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักไมค์ตัวนี้ จะสู้ไมค์ ก็คือว่าเวลาตั้งใจก็ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร รับประกันเลยว่าถ้าไม่ฟิตจริงเนี่ย สักสี่ท่อนนะแห้ง ไมค์คู่นี้นะ แล้วก็ลักษณะแบบเนี้ย ซึ่งไมค์ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่ตั้งไว้ที่กลางเวทีหรอก นั้นการที่จะใช้ไมค์ลักษณะนี้นะครับ ผู้อาซานจะต้องอย่าให้ชิดจนเกินไป ถ้าเราชิดไปเนี่ยในเรื่องของการเรียกมัครอด สีฟัตต่างๆหรือแม้กระทั่งความกลมกล่อมของเสียงของเราเนี่ย มันจะ ไม่เพราะ ไมค์ตัวนี้ มัครอด สีฟัต เสียงและทำนอง มันจะอยู่ในระดับประมาณนี้ หนึ่งคืบ ถ้าคุณเข้าเกินหนึ่งคืบคุณอันตรายแล้ว โดยเฉพาะเวลาที่คุณจะยกเสียงขึ้น นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ว่า มันเย็น หนึ่งคืบ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร และเวลาคุณใช้เสียงสูงคุณอย่าไปสู้คุณต้องเลี่ยงนิดหนึ่ง นะ อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เนี่ยไม่แน่จริงเสร็จผมยังเสร็จแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขึ้นเสียงสูงหรือใช้พลังอย่าเข้าใกล้ เลี่ยงได้เลี่ยง นะโดยเฉพาะถ้าเราลงเสียงต่ำหรือเสียงกลางเนี่ยโอเคละกลับมาระดับเดิม เพราะฉะนั้นต้องเล่นไมค์ให้เป็นด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นน่าจะเจอในอีกหลายงาน จำไว้นะครับ คุณจะใช้เสียงดังและเข้าไปสู้กับไมค์คู่นี้ คุณจะแห้งทันที นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์